วันที่ สอง ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเผยแพร่ภาพกิจกรรมมอบเงินรางวัลที่หนึ่งให้กับผู้โชคดีจากจังหวัดชลบุรี เป็นผู้ที่ดวงเฮงถูกเลขชุด แปด ใบ มูลค่า สี่สิบแปด ล้านบาท ของงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจบไลฟ์สดประกาศผลรางวัลเสร็จ ซี อี โอ แพลตฟอร์มผู้จำหน่ายสลากกินแบ่ง รีบมุ่งตรงไปชลบุรีทันทีเพื่อนำเงินรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สี่สิบแปด ล้านบาท พร้อมลอตเตอรี่ใบจริงไปให้กับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงจังหวัดชลบุรี ผู้โชคดีพูดสั้นๆว่า ขอบคุณครับ พร้อมกับบอกว่า เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญ ตื่นมาทำกับข้าวเองใส่บาตรทุกวัน แล้วก็จะสวดมนต์เป็นประจำ ขณะที่เพจชื่อดังเพจหนึ่งรายงานว่า ชายคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากดิจิตอลแอปเป๋าตังงวดนี้ สิบหก ใบ เป็นเงิน เก้าสิบหก ล้านบาท และถูกรางวัลที่หนึ่งกับกองสลากพลัสอีก แปด ใบ เป็นเงิน สี่สิบแปด ล้านบาท รวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท คำว่าเฮง แปลว่าโชคดี หรือดวงดี หมายถึง ดวงบุญจากการให้ทานทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ที่ได้ทำไว้ตามมาส่งผล จากที่ผู้ถูกรางวัลกล่าวว่าตนเป็นคนชอบทำบุญ ตื่นมาทำกับข้าวเองใส่บาตรทุกวัน แล้วก็สวดมนต์เป็นประจำ สอดคล้องกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรัสไว้ในจุลกรรมวิภังคสูตรความว่า ผู้ทำบุญให้ทานจะทำให้มีโภคทรัพย์หรือสมบัติมากดังนี้ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตาม บุรุษก็ตาม เป็นผู้ให้ข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ ที่อาศัย เป็นผู้ให้เครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น หากตายไปไม่ถึงสุคติโลกสวรรค์ ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์ เกิดณที่ใดๆ ก็จะเป็นคนมีโภคะมาก หรือมีทรัพย์สมบัติมาก คำว่าสมณะหรือพราหมณ์หมายถึงนักบวช ได้แก่พระภิกษุและสามเณร ส่วนวัตถุสิบประการดังกล่าวนั้น ได้แก่ วัตถุที่ทำบุญกับวัด หรือพระภิกษุสามเณรดังนี้ คำว่าให้ข้าวได้แก่ การตักบาตร ถวายภัตตาหาร ถวายข้าวสาร คำว่าให้น้ำได้แก่ การถวายน้ำดื่ม หรือติดตั้งระบบน้ำดื่มน้ำใช้ให้วัด คำว่าให้ผ้าได้แก่ การถวายผ้าไตรจีวร คำว่าให้ยานได้แก่ การถวายรองเท้าหรือซื้อรถถวายวัด คำว่าให้ดอกไม้ให้ของหอมได้แก่ การถวายดอกบัวดอกไม้ ถวายธูปหอมให้วัด คำว่าเครื่องลูบไล้ได้แก่ แป้ง สารส้ม สำหรับระงับกลิ่นกาย คำว่าให้ที่นอนได้แก่ ถวายเสื่อ ผ้าห่ม หมอนมุ้ง เตียงสำหรับจำวัด คำว่าที่อาศัยได้แก่ สร้างกุฏิ สร้างศาลาถวายวัด คำว่าเครื่องตามประทีปได้แก่ ถวายเทียน ถวายไฟฉาย ถวายไฟฟ้า เจ้าภาพอาจจะถวายเป็นปัจจัยหรือเงินให้วัด เพื่อให้เจ้าหน้าที่วัดนำไปซื้อวัตถุสิ่งของต่างๆ หรือเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆก็ได้ เช่น ถวายปัจจัยแล้วระบุว่าทำบุญภัตตาหาร ทำบุญค่าน้ำค่าไฟเป็นต้น การทำบุญมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความดี กรรมดี และเพื่อกำจัดความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ได้ออกไปจากใจ การทำบุญนำความสุขมาให้ ทำให้จิตใจของเราเบ่งบานไปด้วยบุญ จิตใจผ่องใสบริสุทธิ์ ชีวิตมีความสงบสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม อ้างอิงจากพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปล ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่ม ยี่สิบสาม หน้าที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงหน้าที่ สองร้อยห้าสิบเก้า